สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับ คลิปนี้ครับ มาบ้านปากการพี่น้อง มาย้อมผ้าคามเมียใส่มาย้อมผ้าคาม พี่น้อง ไปเมืองบรรยากาศ ไปเมืองผ้าคามเพิ่นอำเภอไปเมืองหมอผ้าคามครับ งานปากการ คลิปก่อนเคยถ่ายอยู่พี่น้อง สวนเกษตรเพิ่นพี่น้อง ไปเมืองบรรยากาศ เฮียนปากการพี่น้อง คุณนะ โอ้โรแมนติก เอาเฮ็ดหยังนั่นน่ะเลี้ยงหมูบ่ โอ้โห เมืองผ้าคามเพิ่นสิย้อมพี่น้อง มื้อนี้ แม่บ้านเพิ่นใส่มาย้อมผ้าคาม มาใช้บริการปากการ มาเมืองบรรยากาศเฮียนเพิ่น พาไปเมืองผ้าคามย้อมอยู่บ่เดี๋ยวนี้
พวกข้าเจ้า
อันนี้ย้อมของยายทองต่อนี่ นี่เด้
ทำไมไม่มาแต่เมื่อเช้านี่คะ
โอ้ยมันคิดบ่พอ
ทำไมล่ะจะได้เสร็จ
อันนี้ยังนี่ย้อมแล้วบ่นี่
เปล่าเอายังไม่ได้ย้อมอันนี้แส่ไว้เอาย้อมจักหัวนี่
สองหัว
โอ้ยโอเคโอเค ต้องแส่น้ำม่วงไว้ก่อน
ตอนนี้ลูกค้าเยอะบ่
เยอะ
เยอะมากเดี๋ยวหมอข้ามเพิ่น
ค่ะอันนี้หม้อคามค่ะหม้อคาม
อันนี้คนละสีบ่ประกัน
สีเดียวกันนั่นละ
บ่เพิ่นว่าเจ้าทองว่าเอาเข้มเข้มเลยว่าซั่น
อันนี้หม้อข้ามของด้วยนี่มันจะขาดจากตายเห็นบ่นี่สีมันน่ะนี่สีบ่สวยเห็นบ่นี่
อ๋อ อันนี้สีจืดบ่นี่
เออมันจากตายหม้อตาย
เออหมอตาย
นี่หม้อบ่ตายเห็นบ่นี่สีมันน่ะเห็นบ่นี่
เอออ๋อ
สีเลี้ยงหุยหุยเลยน่ะ
สีเหลืองอุ่ยๆนะ
เออนี่แหละ
อันนี้ยัง
เขากระปรุงแล้ว เขาก็เอาข้ามใส่
เจ้าทองว่าเอาเข้มเลยว่าซั่น
จ้าจ้าจ้าเข้มเลยล่ะ หุ่นย่างไปพูดเขาโป๊กโลกของเขาดินกันอยู่หุ่นย่างรัดกัน
ผู้ใดลกยน
เขาอีท้องใบกับหลายลูกหลานเต็มสวนหนึ่ง
บ่โอ้พี่น้องเอ้ยมายอมผ้าคามเพิ่นนี่ ผ้าคามเฮียนประการพี่น้อง มาเมืองเกษตรผสมผสาน
ย่างไปเลยหุ่น
เพิ่นบอกให้ไปเมืองกันเขาเจ้าลกทั่วดินว่าซั่น
เลี้ยงหมูพร้อม
เลี้ยงหมูพร้อม โอ้คนหลายแต่เล่นผู้ใดอยู่หั่น
เขาแยน
บ่
เขาอีใบ
อ๋อ
หลายแขก เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
บ่ อันนี้ของผู้ใดเนี่ยยอมแล้วนี่
ไหน
นี่
อันนี้บอกอันนี้ยังไม่ยอมผมเดินอยู่แล้วค่ะ
ใส่น้ำหมวกติ
นี่ ที่แรกก็โลกแทนตำหมวกสะก่อน
อันนี้ได้ลายจังซี่ซั่นยังบ่ได้ยอมบ่นี่
ยังบ่ยอม
เอาให้เป็นลายจังซี่ซั่น
เขาเฮ็ดผ้าสบาย
โอ้
นะคะได้แล้ว
บ่
คุณอันยอมแล้วมื้อเช้าเนี่ยอยู่พาดอยู่เพีย
เสียอยู่พุ่นติ
อันพาดอยู่พุ่นยอมแล้ว
ครับพี่น้องมาเฮียนปากการแล้วสิพาเมืองสวนเพิ่น
ย่างไปเบิ่งสวนข้ามพูนสวนข้ามกับมีพูนเป็นสวนข้ามให้เต็ม
มาน้อง บ่
สวนข้าม
มา บ่มีหมาบ่ล่ะ
ว่าพี่หมาดอกหมาตายหมดแล้ว
บ่
มันมีป่วยตัวนี้
บ่
คืน
ตอนแรกค่อยสิย้อม
จ้า
อันนี้เอาลงแล้วมันสีตายติ
เออตายแล้วเขายอมเพียงนึงเหรอเด้
อ๋อ ต้องเปลี่ยนน้ำใหม่บ่ประกัน
ฮะ
เปลี่ยนน้ำใหม่บ่
บ่เปลี่ยนน้ำไปแล้วก็น้ำเก้านี่ล่ะ
โห ตัวรอให้มันนั่น
ให้เดียวมันสีขึ้นสีขึ้นสีขึ้นเอาข้ามใส่ไม้
โอ้
เขาเอาข้ามเทลงเทลงข้ามที่เขา
อ๋อ
เฮ็ดมาใหม่ๆเนี่ยเขาเทลงมันก็จะสีขึ้นสีขึ้นสีขึ้นมันก็สีเขียว
สีงามดีเห็นบ่
มันจะงามคันมัน
โอ้คัน
เฮ็ดบ่เป็นมันก็บ่สวย
อ๋อ ผู้ใดอยากย้อมครามมาเด้อครับบ้านปากการ บ้านแม่การครับ
โปรโมทให้แน่
บ้านโนนสร้างไทยนะครับผู้ใดอยู่แถวสกลนครนะครับบ้าน อำเภอสว่างท่าทองครับย้อมผ้าคราม สีเข้มสวย บรรยากาศหม่องย้อมก็ดีดีพี่น้องเพิ่นอยู่ทงไร่ทงนา
นี่เป็นตัวอย่างติ
เฮียนเพิ่นอยู่ทงนาเด้อพี่น้องมีเบิดทุกอย่างมีปูมีปลามีหมักม่วง มีหมักฮวงมีหมูมีหมา มีสวนถั่วลิสงอีกว่าจะไปเมืองหมูเพิ่นคอกหมูเพิ่นบ่กล้าไปย่านหมา
บ่มีหมาดอกที่มาส้ม
บ่
ย่างไปส้มนั่นแน่
ไป
มาเฮา ออกมาได้เบิด
บ่
โอ้
พุ่นบักม่วงกับพุ่นบักฮุ่งบักกล้วยอุ้ย
ที่ได้ออก โทรทัศน์ทีวีแหละน้องบ่ต้องพูดอะไรเรียกหมู
ผู้ใด
คุณเล็กว่า
พุ่นมีฮอดให้นาพุ่น <laughs> วันนี้มาย้อมครามนะครับก็เลยมาเบอร์ดูบรรยากาศ
นี่มาสวนข้ามสวนข้าม
นั่นบ่
เอ
อันอึ้งตึงอยู่หั่นบ่สวนครามน่ะ
อแข้งนะสวนข้ามละหั่น
บ่โอ้
นั่นแหละคือสวนข้าม
มื้อนี้มาย้อมครามครับแต่ว่ามาเมืองบรรยากาศ บ้านปาการ บ้านแม่ก้านนะครับพี่ไปเมืองหมูพี่
หอดไก่หอดเป็ดหอดห่าน
ผู้ใดละโลกอยู่หั่นหลายเด้อ
เขาอีหลายลูกหลานขอหลายเถอะ
บ่ เมืองแต่ไกลพอแล้ว
มันไก่
เข้าทางใดล่ะ
พอแล้วเนาะ
อันนี้ต้มมันหยังซั่นนี่
ต้มอันนี้ให้หมู
บ่
ต้มผักหอมน่ะนะ
โอ้
เออ ต้มผักหอมให้หมู
โอ้อยู่บ้าน
เป็นได้สวนก็เป็นได้ เศรษฐกิจพอเพียง
ถูกต้อง ดีมาก
นี่แหละเศรษฐกิจพอเพียง
มื้อนี้ว่าสิมาย้อมครามแต่ว่าได้มาเมืองคอกหมู
หมูมันกำลังใหญ่ยังบ่
บ่
มันเลี้ยงมันพอเดือนนี่แหละนะ
บ่
แนวไหน
บ่ อูดอูดปาด โอ้ ได้การเลยวะ
ได้การบอก ย่างออกไปเฮ้า
สุดยอดปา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 ดอันนี้ก็ให้หน้าพี่น้องพุ่นนะ โอ้บรรยากาศดีดีพี่น้อง ไก่ทางพร้อม โอ้สวยสวยสวยพี่น้อง
โชคดี
มาย้อมคราม เลยมาเมืองบรรยากาศ เฮียนปากการ ผู้ใดสนใจย้อมครามมาที่บ้านโนนสร้างไผ่เด้อ นี่มาเมืองพี่น้องนี่สวนเพิ่นสวนไร่นาสวนผสมอยู่ไร่นาน
ย่างเข้าไปหาหลักย่างไป
พี่น้อง ที่พาไปเมืองอันหมูเพิ่นเลี้ยงหมูพร้อม อันนี้เลี้ยงไก่ อันนี้ถั่ว ถุงเท่าไหร่นี่
40 บาทค่ะ
40 บาท ขาดตัว ว่าจะมาย้อมครามกันเลยได้บรรยากาศ
คุณอ่ะ
บ่ได้แล้วโอแค่นี้ก็พอแล้ว
มิวบ่ได้เอารถอันนี้มากุญแจคันนี้อยู่พูน
บ่เอาบ่นี่
เอายัง
บ่ขึ้นห้องใบวะ
บ่
ก็เสียกุญแจ
มาลกตัวดินติ
แม่นอยากเขาออกรถนี้
ต้นถุงซะแม่ละตัน
เฮ็ดคือบ่เช่าตีนเช่ามือบ่ได้เช่าจักมือ
ธุรกิจหลายแม่นบ่ จังซี่แหล้วย้อมครามดีเนาะครามสีเข้มครามสีงามเขาก็ติดใจเขาก็มัน เจ้าเป็นหมู่ข่อยหรอบ่
ถ้าข่อยเป็นหมู่เจ้าเจ้าเป็นหมู่ข่อยข่อยบ่จัก ข่อยเบิ่งไปเบิ่งมาข่อยค่อยเฮ็ดไปมาผู้เบิ่ง
บ่ บรรยากาศ บ่ นั่นเพิ่นพี่น้อง อันนั้นปลูกมะนาวบ่นั่นโอ้มะนาวกันดก
ไอ้พี่ปฏิ
แล้วเจ้าโทรรถติ้งแล้วเดี๋ยวเขาสิมาเมืองตาลยอม
เป็นยังไงบ่
แล้วเขาสิโปรโมทให้ โปรโมทในนั้น บรรยากาศพี่น้องโอ้เป็นตานอนเว้นอีหลีพุ่น นั่งจิบกาแฟ อยู่ริมสระ
เจ้าเก็บแม่เก็บ
สุดยอดอีหลีบรรยากาศบ้านแม่ก้าน แต่ มีแต่บ้านอื่นมาย้อมน้ำลายบ่ลุง
โอ้ยไหล
บ่
บัด อำเภอบ้านม่วงก็มา
พุ่นทางอำเภอบ้านม่วงก็มาติ
เออ
มาย้อมน้ำ
บ้านธาตุสันเดียวก็มาโคกศิลามา บ้านคำเมกมาบ้านแป้นมา
ใกล้ๆเฮานี่ติ
บ้านดอนก็มา บ้านหนองบัวแพก็มา บ้านทุ่งมุ่น
เจ้ามาสั่งย้อมติ
เขาเจ้าแก่มาให้
เท่าละหลายหัวเลยแม่นบ่
หลายหัว10 กว่า บ้าน อำเภอบ้านม่วง บ้านนี้ก็บ้านจันทน์
บ้านจันทน์
เออบ้านจันทน์อำเภอบ้านม่วง
บ้านจันทน์อำเภอบ้านม่วงก็มาย้อมพี่
เออ
ปาด
ส่งไปรษณีย์มาเลย
โอ้ทางไปรษณีย์ ได้โปรโมทเนี่ย
ส่งไปรษณีย์มาย้อมให้แล้วก็จะโอนเงินไปให้ ตอนนี้บัญชีจะปักรถ
รีวิวลายผ้า ลายผ้าสวยๆ ตำตามออเดอร์ แม่นบ่
อืม
ในออเดอร์ลูกค้าสั่งเด้อพี่น้องกำลังตำอยู่ครับ นี่เป็นละวันนี้พามาเมืองบรรยากาศเฮียนแม่การนะพี่น้องมาย้อมคราม ก็เลยถือโอกาสเมืองบรรยากาศรอบๆบ้านเพิ่นพร้อมพี่น้อง อากาศดีดีพี่น้อง บรรยากาศบ้านๆแล้วก็ร่มรื่นเนาะพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงหมูเลี้ยงปลูกผัก ปลูกครามนะครับรับย้อมครามผู้ใดสนใจที่จะย้อมครามนะครับครามมีคุณภาพ ติดต่อแม่ การนะครับพี่น้องได้ เดี๋ยวบางเทีผมอาจจะทิมเบอร์ไว้นี่ห้าจากย้อมผู้อยู่ไกลเนาะเพราะว่าที่แถวอำเภอสว่างนะครับ อยากใช้บริการแม่การผมสิเอาเบอร์ไว้ใต้คลิปด้วยพี่น้อง นี่คือบรรยากาศพี่น้อง ตอนนี้ผมยังไม่ย้อมพี่น้องผมเอามาฝากตอนแรกไปแล้วเดี๋ยวผมสิถ่ายวิธีย้อม ขั้นตอนการย้อมครามให้พี่น้องมึง อันนี้เป็นบรรยากาศนอนอยู่ริมสระพี่น้อง ร่มรื่นห่มดีดีพี่น้อง เป็นแม่การย้อมครามพี่น้องวิธีย้อมครามแม่การย้อมครามบ้านโนนสร้างไผ่ ผู้ใดอยากใช้บริการ เอาเมืองเฟซเพิ่นได้พี่น้องแล้วก็เบอร์โทรเดี๋ยวเอาอยู่ใต้คลิปเอาให้ ติดต่อมาได้ที่แม่การเพราะงานเพิ่นหลายเด้อพี่น้อง จองคิววันนี้ย้อมครามทำนี่ก็ได้ อ๋อเนี่ยเนาะอันนี้ของยายทองบ่นี่
ของยายทองนี่ เฮ็ดอยู่สิล่ะข้อยก็ได้
อ๋อ
กำ
ย้อม อันนี้ย้อมมันบ่
ย้อมดิ
หรือเขาต้องไปต้มอีกเทื่อนึงบ่นี่
บ่ได้มีบ่มีน้ำร้อนนี่นะว่า
บ่มีแต่ต้มย้อม
มีแต่น้ำเย็นจังซี่แหละเอาลงไปลงไปลงไปจนสุดหม้อพุ่นล่ะ
โอ้ไล่ๆไปซุหม้อเลยตินี่
เออไม่หม้อทุกหม้อแต่ว่ามันก็เทียละหัว หม้อละหม้อละหัวจังซี่นะ มันก็สิได้ สิเป็นจังซี่นะ
อันนี้เจ้าใส่จักรอบเลยนี่รอบเดียว
เขาก็ใส่รอบหนึ่ง
เพิ่งรอบ
นี่ละรอบที่สอง แล้วก็ย้อมไป มันบ่ได้เฮ็ดง่ายๆเด้อ
หัวละเท่าใดนี่ปากการ
อันใด
ค่าย้อม
ค่าย้อมนี่หัวละ100บ่ได้เอาแพง
กันเองของไทยบ้านพี่น้อง
จ้าของบ้านเฮา
ราคาบ้านๆแต่มาตรฐานอินเตอร์พี่น้อง
หัวละ100นี่
คุณภาพระดับอินเตอร์เลยนี่
นี่เห็นบ่
สินค้าโอท็อป
คันหม้อสีงามน่ะมันเขียวเห็นบ่
โอ้จังซี่บ่
มันสิเป็นเขียวๆเห็นบ่
นี่บ่แบบนี้บ่มันสิงาม
มันสิหม้องามมันก็สิดำเข้าดำเข้านี่แต่เบิ่งเด้อนี่มันเขียวดินี่
วิธีงามครับ
นี่แล้วหนึ่งหม้อ แล้วก็วางไว้
เสร็จแล้วหนึ่งหม้อบ่ อ๋ออันนี้
แล้วก็เดินไป
อ๋อ
แล้วก็ ขยับมาอีกหนึ่งหม้อเฮ็ดไป
ก็หลายลูกค้าหลายเจ้าตัวอยู่นี่
หลายแล้วเนาะ
นี่มีแต่ของยายทองบ่เดียวบ่แม่นหลาย
บ่แล้วเนาะ
อืม
มันต้องลงให้ทีเดียว
อืม
นี่เฮ็ดจังซี่แหละมันจะเข้าหัวมันนี่
อืม อืม
ตึ๊ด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 
อืม
จับมันนี่นี่ของโบราณนี่นี่
อืม อืม
จุ่มลงไป
อืม
ยามหุ่นเด้มันจะเข่าเด้อมันไม่เฮ็ดง่ายๆเด้อ
ตากแดดจักแดดแดดเดียวบ่
แดดเดียวตากแดดเดียวเขาก็ไล่ เขาก็ไปไล่น้ำ
คามปลูกเองเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นปลูกคามเองใบคามเองเฮ็ดเอง นะครับเดี๋ยวย้อมคาม ของธรรมชาติเลยแม่นบ่ใบไม้ใบคามเลยแม่นบ่
ใบคามเฮานี่ล่ะ
บ่แม่นย้อมเคมีเด้นี่บ่มีเคมีเด้พี่น้อง ใส่เคมีมันสิแข็งบ่ปะกัน
แข็งมันบ่นุ่ม
ใส่ต้นคามธรรมชาติอีหลีมันสินุ่มผ้ามันสินุ่ม
เป็นใบไม้เนาะ ย้อมก็สิเข้าดิมันง่ายๆดิ
100 บาทพอย้อมอยู่พี่น้องหัวละ100
เฮ็ดยากอยู่ดีติ
เฮ็ดยากอยู่พี่น้องหลายขั้นตอน คามก็เป็นคามธรรมชาติที่ปลูกเองพี่น้อง สังเกตเบิ่งผ้าคามที่ย้อมโดยเคมีมันสินุ่มมันสิแข็งมันบ่มันสิบ่นุ่ม
มันสิแข็ง
คันย้อมผ้าคามเอาย้อมต้นคามใบคามธรรมชาติมันสินุ่ม
ขึ้นไป
นุ่มสบาย
โทรศัพท์ น่ะลูกเข้าไป เฮาก็เฮ็ดจังซี่เฮาก็ปั้นมันออกน่ะเห็นบ่สีมันสิสวยเห็นบ่
สีเริ่มเขียวบ่
นี่หันเห็นมันสีเขียว มันนี่มันสิผิดกันหลายดิกับอัน ไปปรุงไว้มันก็ดำดำเข้าดำเข้าของแท้นี่ นี่มันสิจุกให้เบิ่งเด้อมัน อันที่มันสิเป็นที่มันสิคันหมอบ่ตายสิเป็นจังซี่สีมันสิสวยเห็นบ่ สีมันสิอย่างเลี้ยงบ่น่ะ
โอ้สีเหลืองสิบ่นี่ อันนี้ของมันได้มันสีบ่ตายแม่นบ่
สีบ่ตายสีสวยนี่ หมอคันบ่แม่นคามแท้เนี่ยมันสิบ่มีฟองนี่คันบ่แม่นคามแท้เนี่ยมันสิบ่ขึ้นฟองจังซี่ คันคามปลอมเนี่ย
คามปลอมบ่มีฟอง
บ่มีฟอง ยับไป เฮ็ดจังซี่ล่ะ อันลงอันละหม้อเด้
หัวละหม้อ
หัวละหม้อบ่แม่นมันเฮ็ด
บ่แม่นลงซ้ำมันบ่มันสิเสียสี
ซ้ำบ่ได้เสียบ่สีมันก็จะบ่สวย
สิบ่ได้คุณภาพ
บ่ เอาลงหัวละหม้อ
อ๋อ หัวหนึงกับหม้อหนึงมันบ่บัดนี้
หัวหนึงกับหม้อหนึง
บัดนี้เฮาเปลี่ยนน้ำบ่นี่จังได๋บัดนี้
บ่ เฮาก็เติมแต่คาม
โอ้เติมแต่คามใส่
เฮาเติมคามเทื่อเดียวเฮาก็แล้วเลยเฮาเติมคามหลายๆ เฮาก็เติมคาม บ่งามเฮาก็เติมลงไป คามนี่ก็สีสวยมันได้แล้วเดี๋ยวมันได้สีได้สวยแล้ว
สวยมากเลย
มันพูดได้ หลายหม้อเด้เพราะมันน้อยๆหม้อเด้
มันก็ได้เอาโอ้ยบ่ได้เอาผ้ามาเช็ดหน้ากล้องเนาะพี่น้องเอ้ย
มันมั่วบ่
มั่วคักแต่ว่า บ่ งามดี ครามคุณภาพครามแม่ก้านอยากใช้บริการติดต่อที่เบอร์นี้เลยว่าเลย
ครามคุณภาพแต่คือ ครามนี่ย้อมด้วย ต้นไม้ธรรมชาติของธรรมชาติเบิดทุกอย่าง คันอยากใช้บริการก็ติดต่อเบอร์นี้ได้จ้าเด้อ
ที่เบอร์นี้และเฟซบุ๊กนี่เนาะ
เฟซบุ๊กนี่ล่ะ
เดี๋ยวจะเฟซบุ๊กลงให้ ผ้าย้อมผ้าครามแม่ก้านพี่น้อง สีธรรมชาติด้วยคุณภาพ นะครับ
ต้องถาม มันต้องศึกษา นี่
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ที่เข้ามารับชม คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้วรพล.อีสานบ้านโนน ขอให้พ่อแม่พี่น้องกินข้าวแซ่บนอนหลับ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยสุขุสุขคนนะครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อย่าลืมชมคลิปต่อๆไปเด้อครับ ขอขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ